นางมาดามนูคนนี้นับถือศาสนาพุทธนะตอนแรกแต่พอไปได้ชูคออยู่ในทำเนียบได้เป็นเมียของคนคริสต์ได้อยู่ท่ามกลางกองเงินกองทอง ก็เลยสั่งรถเกาะนี่วิ่งเหยียบบดชาวพุทธด้วยกัน อยู่ในถนนเป็นๆนี่เอารถเกาะแลนเหยียบคือบักแตงโมสุก พาไปเลย เหยียบพาไปเลย ทีนี้ก็ให้ออกมาสัมภาษณ์ ว่า หลวงพ่อโงโงดินหลวงพ่อติดกวางดึกนี่ ออกมากล่อมให้สมัครสมัครสมานสามัคคีกันก็ไม่เชื่อฟัง ท่านก็เลยกลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งมีน้ำมันราดเผาตัวเองตาย ท่านเขียนไว้ในกระดาษนั้นว่าหวังว่าแสงสว่างจากการเผาตัวตายของข้าพเจ้านี่จะเป็นแสงสว่างเข้าไปส่งเข้าไปส่องในจิตในใจอันมืดมนของพวกท่านได้บ้าง ขอพวกท่านจงสว่างขึ้นมาเถิด คำเว้าของเรานั่นทุกคนเลยจับกระดาษขึ้นมาเบิ่งนั่นน้ำตาไหลสงสารเรา มาดามนูคนนี้ให้สัมภาษณ์ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ข่าว ซี เอ็น เอ็น นี่ไปทั่วโลกแล้วนะ มีสมาชิกอยู่ในโลกนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองประเทศเอ้ยขอไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศ เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านครอบครัวเป็นสมาชิกของ ซี เอ็น เอ็น อยู่นี่ ฟังไปทั่วโลกเขาสัมภาษณ์ว่า It is barbecue show It is barbecue show มาดามนูว่าอย่างนั้น นี่คือการสาธิตการย่างเนื้อสด พระเผาตัวตายบอกว่านี่คือการสาธิตการย่างเนื้อสดโชว์ เบื้องตีละค้นหนาเนื้อใจเสือมาดามนูนี่เขาบอกว่าเป็นหญิงงามแห่งเอเชีย นะ แต่ไม่ได้ถูกการบันทึกไว้เหมือนนางไซซีเหมือนนาง เตี้ยวเซียนเหมือนนางอะไรต่ออะไรในประวัติศาสตร์จีนอ่ะ อันพวกนั้นถูกบันทึกไว้ว่างามชนิดที่ลงอาบน้ำในน้ำเนี่ย ลงไปอาบน้ำในน้ำเนี่ยปลาจมน้ำตายเบิด มันมันโมมีเวลาขึ้นบอด มันมันมันหลงบอดนะเห็นเห็นคนงามแห้ง <laughs> ปลาจมน้ำตาย นกก็ตกเวหา นกกำลังบินอยู่เนี่ยมันมันมันลืมกระพือปีกนะข้าแต่แนมพวกมันนี่ ตกตายตกเวหาตาย ปลาจมน้ำตายนกตกเวหาเขาบันทึกไว้อย่างนั้น มาดามนูนี่ไม่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์แต่ก็บอกว่าเป็นคนงามมากแต่หน้าเนื้อใจเสือสั่งข้าวคนพุทธด้วยกัน ปีนั้นเกิดโกลาหลใหญ่พระเราเนี่ยถูกไล่ฆ่าไล่ตีคือเป็ดคือไก่เนี่ย ทหารไล่ฆ่า พระจีไปมุมอย่างกับพระเนาะแลนกับทั้งสบงทั้งจีวรอุยอายอุยอาย คนมันวิ่งไม่งามอยู่แล้วพระนักบวชก็ดีสตรีก็ดีพระราชาที่ทรง มูรธาภิเษกแล้วก็ดีแล้วก็ช้างพระราชาที่แต่งแล้วดีๆนี่วิ่งไม่งามสี่ประเภทนี่ บานี้ตอนนั้นชาวพุทธก็เข้าไปรวมกันที่เจดีย์ซาลอยซึ่งเป็นคล้ายๆธาตุพนมของเรานี่แหละ สวดมนต์ไหว้พระ ของเราอยู่ดีๆนี่แหละไม่รู้จะทำอะไรมันไม่มีที่พึ่งแล้วเนี่ยเอาไปสวดมนต์อยู่ตอนนั้น พวกทหารไปตอนนี้ก็กราดปืนยิงเลย เอส เค เนี่ย เอส เค นี่ยิงกราด พระมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกจีวรมันมันเหลืองอยู่แดงอยู่แล้ว แต่แม่ชีน่ะนะชุดขาวๆน่ะนะ เลือดมันผสมกับเลือดเนี่ยโอ้ยละโงกละงมมันสมองอะไรต่ออะไรกระจายเต็มในในเจดีย์ซาลอยเจดีย์ใหญ่เป็นที่พึ่งของชาวพุทธน่ะ แล้ว พระองค์หนึ่งท่านไม่รู้จะทำอะไร มันไม่มีที่พึ่งมันปิดมันมันอัดอั้นสุดขีดแล้วแล่นขึ้นแล่นขึ้นไปทั้งเทิงหอละครั้งปตีละครั้งรั่ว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 ทหารมันก็ไล่วิ่งขึ้นไปขึ้นไปทันมันก็จับ โยนลงมาถนน ลาดยางเละเป็นแตงโม มันสูง นี่คือบทเรียนอันเจ็บแสบที่เกิดในเวียดนาม สุดท้ายทหารที่ยังจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าอยู่ส่วนหนึ่งก็ประชุมกันลับๆหวังจะโค่นล้มอำนาจเผด็จการพวกนี้ ก็ ทำกันอย่างเป็นขบวนแต่ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้พุทธกลับคืนมายังเป็นศาสนา อันดับสองอยู่ขนาดว่า เป <coughs> อร์เซ็นต์คนนับถือพุทธมากกว่า <coughs> นาง นายโงดินโงดินเดียมก็ดีโงดินโนก็ดีโงดินถึกก็ดี เขาเจาะช่องอุโมงค์ไว้ตอนไว้ข้างล่างดินไปโผล่ขึ้นฝั่งแม่น้ำทางตะวันออกเขาไปหลากมาแต่พุ่น จับได้ก็ใส่รถเสือกผูกขาแล้วก็เอารถหลากมาเลย เป็นเศษเนื้อกองผสมกระดูกมาแต่พุ่นในบาปที่ทำไว้ ก่อกรรมทำเข็นไว้ บทเรียนอันนี้มันบ่งบอกเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บอกถึงว่าระบบพุทธศาสนาของเราในประเทศไทยนี่ยิ่งใกล้เคียงประเทศเวียดนามมาก ทำไมจึงใกล้เคียง เพราะว่าเราไปมองศาสนาเพียงเรื่องของศรัทธาอย่างเดียว ปัจจุบันนี้ศรัทธาตรงนี้เอาไม่อยู่แล้ว เราจำเป็นจะต้องให้มีโครงสร้างมารองรับ ปัจจุบันนี้โครงสร้างตรงนี้ของเราไม่มี เพราะว่ารัฐบาลเขาโมไปเอาประวัติศาสตร์บางหน้าประวัติศาสตร์กระจอกมาก มาเป็นเครื่องค้ำยัน โดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธของเราหวังจะให้ว่าเพียงแค่ว่ามีตราไว้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเราไม่เอา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าไม่สำคัญ มันสำคัญอยู่ที่ใจไว้ ศาสนามาเลเซียเนี่ยศาสนามุสลิมเนี่ย นับถือศาสนาเพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในจำนวน ยี่สิบสาม ล้านคนที่ประเทศมาเลเซีย นับถือศาสนามุสลิมเพียงยี่เอ่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขายังเอามาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วในที่สุดพอมันมีกรอบมีโครงสร้างมันก็มั่นคงเราอย่าไปมองข้ามเรื่องกฎหมายเล็กๆน้อยๆเพราะในสมัยนี้เราต้องเอากฎพวกนี้มาช่วยเชิดชูหลักธรรมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าโลกในปัจจุบันนี้มันปกครองกันด้วยกรอบปกครองกันด้วยกฎเกณฑ์ ในขณะเดียวกันเรื่องอบายมุขเรากลับเอามาเป็นตัวเด่น ปัจจุบันนี้ต้องดูมันตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นต้นมา เขาห้ามโฆษณา เครื่องดื่มประเภทมีแอลกอฮอล์ตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงสี่ทุ่ม มันโฆษณาบ่ได้จังสั้นช่วงห้าโมงเช้านี่เขาจังเห็นแต่หนังจีนไอ้ประเภทขอคารวะท่านพี่สองจอก เห็นไหม มันโฆษณาโดยตรงไม่ได้ มันเอาหนังมาวากันเลย โอ้ยบางหมอกอดไหกิ่งคุมลุมคุมลุม <laughs> มันเอาแบบหนังคักกลัวโฆษณาบัดนี้เห็นบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่มันหาวิจนได้วิธีมัน ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามมาจนถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปีที่แล้ว ไม่มีต่ำกว่า สองพันหกร้อย ล้าน ที่โฆษณาเครื่องดื่ม เนี่ย และปีที่แล้วเนี่ยเก็บภาษีได้เพราะการขายเหล้านั้นหก เจ็ดหมื่นขอไปเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยล้านบาท เห็นบอก นี่นี่นี่เฉพาะเก็บภาษีได้ แล้วทีนี้เงินจำนวนนั้นเราเอามาแก้ปัญหามันไม่คุ้ม แต่มาก็ รู้สึกสลดใจเหลือเกินว่าเราเป็นเมืองพุทธเราไม่กล้าบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แต่เราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคอว่าอย่างเบียร์สิงห์เบียร์ไทยอย่างเงี้ย ทำไมเอาสัญลักษณ์ของชาติไปติดอยู่กับอบายมุข รีเจนซี่บรันดี ไทย แม่โขงสุรา ไทย นี่เขาเอาสัญลักษณ์ ยิ่งเบียร์สิงห์เนี่ยไหม หมอนั่นตำสมบกฮุงปุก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 อยู่ทั้งนั้น หมอนี่ กินไม่หยังอาหารภาคกลางอ่ะหมอนั่นกินเมียงอยู่ภาคเหนือ คล้ายๆกับว่าไอ้หนุ่มสองลุ่มแม่น้ำนี่มันเข้ากันได้กินเบียร์สิงห์มันก็อยู่ด้วยกันได้ หมอนั่นก็กินสมบกฮุงกินบองปลาแดกหมอนั่นก็กินอาหารภาคกลางหันหน้าก็สำคัญกันจึกหันหน้าเข้าหากันมันวะ นี่คือพยายามเอาสัญลักษณ์ไปไปเล่นกับเรื่องอบายมุขได้แต่ว่าไม่กล้าพูดว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติบ่กล้าเว้า เรื่องอย่างนี้เราไม่ช่วย ช่วยกันเคลื่อนไหว เวลาพระท่านออกไปเคลื่อนไหวเนี่ยพระกันวาเล่าอีกต่างหากงั้นหูบ่ว่าพวกไปเคลื่อนไหวนั่นแทบสิกินเลือดเจ้าของนั้นนั่นแทบสิห้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดมันบ่มีความสิเว้า หมู่เฮานี่บ่ซอยเล่า เวลาเห็นพระออกไปพระพวกนี้ท่านทันเกมไปพ่อไม่ยังบ่สมมาพระควรนี่ เราสิเคลื่อนไหวออกมา ทางประเทศไทยเรานี่มีความสามารถแข่งขันอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องเทคโนโลยีเราอยู่อันดับสามสิบสอง ถ้าในประเภทการลงทุนการศึกษาเนี่ย เราก็อยู่อันดับสี่สิบห้า นะ สามจุดแปด ของ จี ดี พี ร้อยละที่เราลงทุนแบบการศึกษา สี่สิบจุดสี่สี่ นี่เป็นไปกับการก่อสร้างเสียมากกว่าเราไม่ค่อยพัฒนาหลักสูตรและไม่ค่อยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง อะไรต่างๆที่จะบูรณาการในแนวความคิดของคน เฮาไปสนุกสนานเกินไปโพดซุมือตั้งแต่ก่อนนี่ มันมัน ยังไม่มีไอ้ไอ้เรื่องสนุกแปลกๆอย่างลูกหลานเราทุกวันแต่มายังมองอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย เด็กน้อยๆ เด็กน้อยๆผู้ยิ่งเอาไปแต่งตัวให้มันเป็นผู้สาว ไปท่าแป้งท่าหยัง เออแล้วก็ไปให้มันนงเขินเขินเด็กน้อยๆนั่นแหละ นี่มันเป็นไปเพื่อการตอบสนองเรื่องกามเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บางทีเด็กน้อยนะสี่ห้าคนไปแต่งให้เป็นผู้สาวก็ได้ด้วยนี่ ไอ้การชงการเชียร์อะไรปัจจุบันนี่กลายเป็นอาชีพหนึ่งแล้วคือเชียร์ลีดเดอร์ นี่ยิ่งมุ่งไปเพื่อกามโดยเฉพาะ เด็กน้อยๆเด็กผู้ชายเนี่ย บางทีมันไปดูสิ่งเหล่านี้มันก็หมายตาไว้แล้ว เด็กผู้หญิงมันก็ไวต่อเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวนี้โอ้ยวันเสาร์อาทิตย์นี่ ไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่ลูกสาวของเรานี่วิ่งไปตามผู้ชาย ใครมีลูกผู้ชายปัจจุบันนี้จึงไม่ต้องให้ทำอะไร ซื้อกีตาร์ห่างให้มันตัวหนึ่ง ไปหาอันกระตอนหูมาเจาะให้มัน ให้มันนั่งดีดอยู่ห้องบกม่วงหนาเฮือนนั่นแหละก็ต้องหันไปใส่มันมาเอง นี่นี่มันมาเอง เด็กน้อยผู้ยิ่งสู้มือนี่ทำเรื่องน่าอาย แต่มาบอกว่าถ้าอาตมาเป็นลูกผู้ชายสมัยนี้นะแม้นมาขอแต่งก็บอกเอากันเป็นลักษณะนั้น มาขอแต่งเอาอาตมาก็ไม่เอาหรอก เพราะดูแล้วมันเสียศักดิ์ศรีเหลือเกิน คันแม่นว่าเออได้ยากยากคุณนั่งอยู่ตั้งหอสางแม่นว่าสิไปสู่กับแม่งหยังเอาก็สิไปสู่เอาแต่ว่าคันมาหาง่ายๆอย่างสี่บ่ บ่เอา เสียศักดิ์ศรีเฮาเปื้อนมือเปื้อนขนวันต่อเปื้อนขน ปัดออกไปเลย วัฒนธรรมทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ งัวบ่พอใจน้ำสิหากินน้ำมันเครื่องเขาสิเกิดจูเมืองมีแต่เม็ดโจโกใบเงาหักบ่มี ทุกเมื่อนี้น้องพี่พิษใจกันวันเดือนปีสิตาวกายแปรปิ่น หินสิลอยเหนือน้ำคนเล่ซ้ำสิเป็นใหญ่ไฟสิไหม้หอดน้ำอยู่ในห้วยหอมหนอง เขียดจะหน้าสิคืนห้องหาคูเทิงปลายแสงปลาขาแย่ง สิคืนแปลงห่วงหั่งอยู่เทิงปลายคอ คนสอพ่อสิได้เป็นหัวหน้าเสนาอำมาตย์พวกนักปราชญ์สิได้ตกตำต่อยหิงห้อยสิบ่ปาน ปานไก่ปลามาจากเป็นไก่บ้านพากันอ่านทั้งผิดแต่นอ เศรษฐกิจสมัยเงินใบเศร้าคาบ่มีพอดิน ภูเขาหินเลี้ยวบ่เห็นกกใหม่โลกสิเกิดเป็นไฟล่ามใหม่ไปจนทั่ว ย้อนใจคนหยาบสั่วตัวต้มตั้งแต่กัน พุทธองค์บอกบั้นอายุของคนสารวนกันเองสิคมเหงคนหน่อย ไผเป็นหอยเป็นกุ้งพุ่งบางสิตายก่อนไผพุ่งหนาสิถือคอนตายถิ่มบัดเตอรุ่น โลกสิเกิดบ้าวุ่นกับเตาตาลบัดบ่แม่นย่ามลมพัดหาลมบดเสยตอง บ่แม่นข้องฝนฝ่าสายฝนปัดเหล่งหลังบ่แม่นย่ามแห้งแล้งดินนั่นก็เล่าแห้ง หอดย่ามฝนก็แหกแล้งดินหักงายเป็นผงฝนมาหลงทางเที่ยวเดะเกี่ยวเอาอยู่แน่นา ถึงมาย่ามลกกาดำหน้าเข่ากาเหี่ยวบัดว่าถึงย่ามเกี่ยวฝูงหมูกบเขียดห้องฝนถึงปัดเลงลงมันจะกลับตลบัดเลย แต่กี้แต่ก่อนนี่ผู้ชายเฮาจะต้องไปตามจีบตามคุยจะต้องไปอยู่เฮือนเฮ็ดงานจนกลัวสิเข้าตา พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามันคือบ่น้อนี่ผู้หญิงเพิ่นก็สิพินิจพิจารณา สมัยนี้ทำไมมันจึงง่ายขนาดนั้น ลูกหลานนี่ไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลไม่ตั้งไปตามวัฒนธรรมใหม่หมด ยิ่งปัจจุบันนี่ดูมันท่านปริศนานันทกุลมาหักไม้เรียวแล้วใช่ไหม พระราช ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่หนึ่งร้อยสามสิบสองไม้เรียวเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ด ถูกหักไปแล้ว เฮ็ดหยังได้ครู ครูทำอะไรได้บ้าง แต่นางแนมตาแม่นแม่นอยู่เฮ็ดหยังมันบ่ได้ เราไปเอื้อให้เด็กมีสิทธิ์มากเหลือเกินเดี๋ยวนี้ลูกหลานสิบ่ฟังคำเว้าสองเขือพ่อแม่ ตามกระแสเรื่องเว้าบ่ย่ำเถ่าทอใหญ่ ตลอดทั้งหมู่ไผ่โบเกงอาจความผิดพองกระทำโจโลคบขี้ตีปุ่น ขุนบ่ย่ำเกงยานตุลาการศาลใหญ่ พากันไล่ละถิ่มพระธรรมเจ้าบ่ลำนำแถมสิพากันซ้ำส่อลาดบังหลวงตามกระทรวงตามกรมสิคมกินสินจาก มันสิพากันมั่งประเภทนี้หีดเก่าหีดแต่กกแต่เข่าบ่เอาเข่าใส่หูมีแต่ปูถูหล่นผ้าโล่หมุนป่าไผไผกะว่าโตกระดอกควมหูบ่ลืมกัน ความรู้มีนิดนิดหน่อยหน่อยเราคิดว่าเรามีความรู้มาก เด็กน้อยสมัยนี้จอให้ต่อให้จบด็อกเตอร์เทียบกับคนป .สี่ สมัยก่อนไม่ได้ แต่มาฟันธงเลย นี่รุ่นครูบาอาจารย์มานั่งอยู่นี่เนี่ย สมัยก่อนบางคนตะเกียกตะกายไปเรียนเดินสิบสาม สิบสี่กิโล ซื้อมือเนี่ยให้รถมอเตอร์ไซค์ผุนมันอ่างบ่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ข่อยบ่ไปโรงเรียน ธรรมศาสตร์มันสิไปเล่นปลายุค่าผุนนะ บ่ให้บ่ไปซ้ำ นี่นี่ครูบาอาจารย์นั่งอยู่ที่สมัยก่อนนี่กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ว่าโรงเรียนขึ้นแปด แปดนาฬิกาว่าซั่นหอบสมุดแลน สมัยอาตมายังได้ใช้เลยกระดานดำ ผูกใส่หลังเสือแล่นหัวซักหัวขวม เพิ่งได้มาใช้สมุดไอ้สีน้ำตาลน่ะ ฟันเสาละเนี่ยไปแหลกเอาจนมีดฟันขาเป็นบาดเป็นแผลเป็นอยู่ด้วยนี่ โชว์ให้ดูก็ได้ถ้าไม่น่าเกลียดมากเพราะกล้องเขาจับอยู่ เนี่ยจีฟันเอาลักกันเนี่ยไปแหลกสมุดอันสีสีเข้มๆสีน้ำตาลน่ะ อ่าหัวหนึ่งต่อสองหลัก เอามาหอดบานกับฟันจนว่าใส่มีดฟันจะเอาลักกระเนียดไปล้อมโรงเรียน ครูท่านก็ไม่ให้ฟรีๆ เขาให้มาแจกนั่นแหละแต่ท่านไม่ให้ฟรีทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะเป็นยุทธวิธีของครู เขาอยากปลุกเร้าให้นักเรียนมีความสำนึกรับผิดชอบร่วมกัน แม่จะให้เงินลูกไปโรงเรียนนี่แบกไม้ลำปอจนหลังคดหลังโกง จูงข้วยไปทงไห้ทงหน้าก่อนไปดำหน้าสองหน้าจังสิกลับเข้ามาเฮือนได้สมมติตื่นขึ้นเห็นเงินว่างคอรออยู่นี่คือวัฒนธรรมพระราชา เฮาประจบเด็กน้อยโพนนี่พ่อกับแม่สิประจบลูกเต้าพ่อได้แลกเขากิน